ครับ มื้อนี้มาเกี่ยวหญ้าให้คุณงัว ยามค่ำๆ แดดร่มๆ นั่นละยาย อย่าใส่กองใหญ่หลายเด้อ สิแบกบ่ได้ กับบรรยากาศยามแลงของทุ่งท้องนาข้าวเขียวขจี อ่า ฟ้าวกินเด้อคุณงัวเจ้า เออ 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 กินไป กินไป อ้าว กินไป คุณกระบือ ฟ้าวกิน ฟ้าวกิน สิได้ใหญ่ สิได้อ้วน อ้าว กินเลย กินเลย อ้าว ไผสิกิน บ่ต้องย้านเบิด อ้วนเดี๋ยวสิขายใช้หนี้เด้อ ตีราคาแพงๆ แหน่ กะซั้นหนี้สิบ่แล้ว เยี่ยม